สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับยานพาหนะที่ต้องบอกเลยว่าแปลกใหม่ ไม่เหมือนใครและอาจจะเป็นอนาคตของการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับสายแคมปิ้งอย่างแท้จริงครับ นี่คือ สองพันยี่สิบหก Electric Tricycle RV Camper รถบ้านไฟฟ้าแบบ สาม ล้อที่รวมความสะดวกสบาย ความประหยัดพลังงานและความล้ำสมัยเอาไว้ในคันเดียว ก่อนอื่นเรามาพูดถึงภาพลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ เจ้า Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะกระทัดรัด คล้ายกับรถ สาม ล้อผสมผสานกับมินิแคมเปอร์ ภาพรวมคือมีความโค้งมนลู่ลมดีไซน์ดูล้ำอนาคตมากขึ้นตัวบอดี้ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรง มีการเคลือบสีเมทัลลิกที่สะท้อนแสงได้อย่างสวยงาม ตัวรถถูกออกแบบให้มีความสูงกำลังพอดี ไม่เทอะทะจนเกินไปและยังคงความคล่องตัวในการขับขี่ได้ดี ด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟหน้าเลดทรงเพรียวพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ลุคสปอร์ตและดูหรูหราไปพร้อมกัน กระจังหน้าไม่ใช่แบบดั้งเดิมเพราะรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีการระบายความร้อนมากเหมือนเครื่องยนต์สันดาป จึงออกแบบมาให้เรียบหรูและเน้นเส้นสายที่สะอาดตา กันชนหน้ามีช่องดักลมเพื่อช่วยระบายความร้อนของแบตเตอรี่ และที่สำคัญคือยังมีระบบเซ็นเซอร์และกล้องรอบคันติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานเพื่อช่วยในเรื่องความปลอดภัย เมื่อมองด้านข้างเราจะเห็นชัดเลยครับว่าตัวรถออกแบบมาเป็น สาม ล้อ โดยด้านหน้ามี หนึ่ง ล้อและด้านหลังมี สอง ล้อเพื่อความมั่นคงในการขับขี่ ฐานล้อกว้างทำให้ขณะเข้าโค้งหรือต้องวิ่งบนถนนขรุขระยังคงมั่นคงและไม่โคลงเคลง ตัวล้อใช้ขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่เพิ่มความเท่และยังช่วยในการประหยัดพลังงานเพราะแรงต้านน้อย ส่วนด้านท้ายของตัวรถออกแบบให้เป็นลักษณะของ camper car มีประตูบานใหญ่เปิดออกทางด้านหลัง พร้อมหน้าต่างกระจกบานเล็กที่สามารถเปิดปิดเพื่อระบายอากาศได้ เมื่อเราเปิดประตูด้านหลังเข้าไปภายใน ต้องบอกเลยครับว่าแม้จะเป็นรถสามล้อแต่พื้นที่ภายในถูกจัดสรรมาอย่างชาญฉลาดมาก ภายในห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลาย มีโซนสำหรับนั่งเล่นที่สามารถแปลงเป็นเตียงนอนได้สำหรับสองคน ขนาดอาจจะไม่กว้างมากเหมือน อาร์ วี เต็มรูปแบบแต่ก็เพียงพอสำหรับการนอนพักผ่อนในการเดินทางระยะไกล พื้นห้องถูกปูด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่ายและทนทาน ภายในยังมีชุดครัวขนาดเล็กที่ประกอบไปด้วยซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าแบบพกพาและตู้เก็บของสำหรับอุปกรณ์การทำอาหาร มีตู้เย็นมินิสำหรับเก็บของสดและเครื่องดื่ม นอกจากนี้ยังมีโต๊ะพับได้ที่สามารถกางออกมาเพื่อใช้เป็นโต๊ะทานอาหารหรือโต๊ะทำงานได้อีกด้วย เรียกได้ว่าครบครันสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในสไตล์มินิมอล ด้านระบบความบันเทิงและเทคโนโลยีภายในก็ไม่ธรรมดาครับ มีหน้าจอสมาร์ทดิสเพลย์ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay มีระบบเสียงรอบทิศทางขนาดเล็กที่ให้คุณภาพเสียงชัดเจน เหมาะสำหรับนั่งฟังเพลงหรือดูหนังในช่วงพักผ่อน ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก Electric Tricycle RV Camper ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดกลางที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ แปดสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการขับในเมืองหรือวิ่งทางไกลในความเร็วที่เหมาะสม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ได้เร็วเท่ารถยนต์ทั่วไปแต่เพียงพอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว แบตเตอรี่ที่ติดตั้งมาให้มีความจุประมาณ หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดราวๆ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงและสภาพถนน การชาร์จไฟรองรับทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี Fast Charge โดยถ้าเป็นการชาร์จแบบเร็วสามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีถือว่าเร็วและสะดวกมากสำหรับการเดินทางไกล ส่วนการชาร์จแบบปกติที่บ้านจะใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้เหมาะกับน้ำหนักของตัวรถและการใช้งานในลักษณะของแคมเปอร์ สามารถรองรับการบรรทุกสัมภาระได้มากพอสมควร ด้านหน้าเป็นระบบโช้คอัพเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นระบบสปริงคู่ที่เสริมความนุ่มนวลและมั่นคงเวลาขับบนถนนขรุขระ เบรกใช้ดิสเบรกทั้ง สาม ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส เพื่อความปลอดภัยสูงสุด จุดเด่นอีกอย่างของเจ้านี้คือระบบพลังงานเสริมจากโซลาร์เซลล์ครับ หลังคารถถูกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ชาร์จแบตเตอรี่เสริมได้ ซึ่งเหมาะมากสำหรับนักเดินทางที่ชอบออกทริปในพื้นที่ห่างไกลหรือแคมปิ้งกลางแจ้ง ในแง่ของราคา สองพันยี่สิบหก Electric Tricycle RV Camper มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถบ้านไฟฟ้าขนาดใหญ่ โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งพิเศษ ถ้าเทียบกับ RV ขนาดเต็มที่ใช้เครื่องยนต์หรือแม้แต่รถบ้านไฟฟ้าขนาดใหญ่แล้วถือว่าถูกกว่ามาก และยังให้ความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองได้ด้วย ภาพรวมทั้งหมดต้องบอกว่า Electric Tricycle RV Camper สองพันยี่สิบหก เหมาะสำหรับคนที่รักการเดินทาง ต้องการความสะดวกสบายแบบรถบ้าน แต่ก็อยากได้ขนาดที่กระทัดรัดประหยัดพลังงานและง่ายต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน เหมาะทั้งสำหรับคู่รักที่ชอบออกทริป หรือแม้แต่คนที่อยากใช้เป็นรถหลักในการเดินทางประจำวันแล้วมีฟังก์ชันเสริมในการท่องเที่ยวก็สามารถทำได้ นี่คือรีวิวเต็มๆของ สองพันยี่สิบหก Electric Tricycle RV Camper รถบ้านไฟฟ้า สาม ล้อสุดล้ำที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียวทั้งความสะดวกคล่องตัวและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าใครกำลังมองหาทางเลือกใหม่ของการเดินทางในอนาคต ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และนี่คือทั้งหมดจาก Wheel Wonder ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไปครับ